วันนี้ทำผลไม้นะคะ วันนี้ทำผลไม้ ทำผลไม้ก่อนจะไปข้างนอกนะคะ วันนี้จะไปทำธุระนะคะ วันนี้จะไปทำธุระก็เลยทำสตรอเบอรี่ ทำผลไม้ไว้ทานตอนเย็นนะคะ เพราะว่า เราไม่ทาน ข้าวตอนช่วงเย็นๆนะคะ เราก็จะทานผลไม้นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ต้องทำผลไม้ ใส่ตู้เย็นนะคะ แต่ก็จะ เปลี่ยนแปลงหน่อยนึงจะใส่น้ำตาลนะคะ จะใส่น้ำตาลนะคะ วันนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ จะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ ก็ก่อนจะออกข้างนอกเราต้องงานบ้านให้เสร็จก่อนนะคะ ทำงานบ้านไปด้วย ทุกอย่างเตรียมพร้อมนะคะ ทุกอย่างเตรียมพร้อม ทำอาหารว่างไว้ด้วย ก็เวลาเราขากลับมานะคะ เราก็จะได้มี อะไรทานต้นช่วงเย็นๆนะคะ นี่ก็เป็นอาหารว่างที่เราชอบนะคะ ชอบมากก็คือผลไม้ นะคะ ทำง่ายๆนะคะทำง่ายๆแต่เราก็เตรียมตัวพร้อมจะออกเดินทางแล้วนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อย เห็นไหมคะ สองกล่องก็พอวันนี้ เห็นไหมคะ ก็ ง่ายๆนะคะ การที่เราทำผลไม้เก็บเข้า ไว้รับประทานตอนว่างๆนะคะ ง่ายนิดเดียว ที่ต่างประเทศนะคะก็ใช้มีดเขาปอกเข้าในนะคะก็ทำแบบเนี้ยเห็นไหมคะ เนี่ยทุกคนทุกคนถ้าอยู่ต่างประเทศนะคะ จะปอกผลไม้เข้าตัวนะคะ แบบเนี้ย ตอนแรกก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าทำไมเขาทำแบบนี้ นะคะ คือไม่ถนัดด้วยนะคะ ตอนแรกๆนะคะ อยู่ไปอยู่มาชอบ ชอบแบบว่าเออมันก็แปลกดีนะ ถ้าเราทำออกข้างนอกแบบนี้มันก็กระดือกระดาใช่ไหมคะ แต่เพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้เห็นไหมคะ แบบนี้ แล้วก็มันก็จะดู ดูแบบเออมันก็แปลก แต่ว่ามันก็โอเคนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะทำผลไม้ใส่ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็ทำงานบ้านไปด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นงานบ้านที่ดูแล้วดูแบบ ง่ายๆนะคะ วันนี้วันหยุด แต่ก็เราไม่ได้หยุดนะคะ ก็ สวยสดงดงามนะคะ สตรอเบอรี่เมื่อเช้านี้ไปซื้อมานะคะ ซื้อสตรอเบอรี่มานะ สตรอเบอรี่สดๆเลยนะคะ สดมากเลย ทำงานบ้านไปด้วย เห็นไหมคะ ง่ายๆง่ายๆสไตล์ของเราเอง นะคะ เห็นไหมคะ ก็ประมาณนี้งานบ้านนะคะ ไม่ต้องทำเยอะ ทำเล็กๆน้อยๆ ก็ทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็จะ ใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะ ก็ ผมก็ยาว ปรุงปรัง เตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะคะวันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราต้อง ทำธุระทุกวันนะคะธุระทุกวันนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นหน้าที่ของเรา ทุกอย่างก็ทำเตรียมพร้อม วันนี้ผลไม้ที่ตลาดไม่ค่อยเยอะนะคะไม่ค่อยเยอะเลยก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร เราก็เอาเท่าที่เรามีนะคะ เท่าที่เรามีนะคะ นี่ง่ายๆนะคะง่ายๆ ทำผลไม้ไว้ทาน งานยังเหลือเยอะนะคะ <laughs> งานยังเหลือเยอะ งานยังเหลือเยอะมากนะคะ ก็ ไม่เป็นไร เอาที่เราทำได้นะคะ งานมีทุกวันจะทำหรือไม่ทำ แต่ก็ชอบนะคะชอบนะคะทำงานบ้านทำไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสนะคะทำไปเรื่อยๆจะวันหยุดวันไม่หยุดเราก็ทำอยู่แล้วนะคะเป็นหน้าที่ของเรานะคะ รอบนี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะคะ นี่แล้วก็ทำไว้ เพื่อ กลับมาจะได้ทานเลยนะคะ งานบ้านเสร็จแล้วก็เตรียมพร้อม บางคนไม่ชอบทำนะคะงานบ้านแต่เราชอบทำนะคะ ไม่เป็นไรส่วนตัวส่วนตัวนะคะ แต่กับข้าวเราจะไม่ทำนะคะช่วงนี้ นานๆทีแล้วก็บางทีก็สั่งข้างนอกกิน เสร็จแล้ว ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะแล้วก็เสร็จนะคะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำตาล สามช้อนพอ รับรองหวานแน่ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราทำเสร็จเราจะออกมาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ก็ง่ายๆนะคะทำแล้วก็ใส่ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ ทำง่ายนะคะ ก็พอหลังจากนั้นมันก็จะออกเป็นน้ำนะคะน้ำตาลละลายนะคะแล้วก็จะอร่อยมากเลยนะคะเราทานกับโยเกิร์ตอะไรก็ได้ประมาณนี้นะคะนี่ประมาณนี้นะคะ เป็นอีกวันหนึ่งทำอาหารเรียบร้อยแล้วจะเข้าตู้เย็น เข้าตู้เย็น ทำงานต่อ ก่อนจะออกนอกบ้าน ทุกอย่างต้องเรียบร้อยนะคะ กลับมาจะได้ไม่เหนื่อย ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็โอเคนะคะ เดินต่อนะคะ เดินหน้าต่อนะคะ นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ทำงานบ้านนะคะ ทุกอย่างก็โอเคแล้ว เช็ดถูให้แห้ง ก็เป็นว่าวันนี้เสร็จเรียบร้อยไม่ต้องคิดอะไรมาก เห็นไหมคะ สบายสบาย งานเล็กๆ จิ๊บจ้อยสำหรับแม่บ้านนะคะ สำหรับแม่บ้านที่ชอบทำงานบ้านนะคะชอบจริงๆ ทุกอย่างโอเค Are you ready? เสร็จแล้วนะคะ <laughs> งานบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะงานบ้านของเรา ก็ง่ายๆนะคะเห็นไหมคะ ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้วันนี้ก็เป็นงานบ้านที่ง่ายๆนะคะก่อนจะไปทำธุระนะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ นี่โอเคมีแดดด้วยมีแดดด้วย ฝั่งนู้นมีแดดออกมาแล้วนะคะ